ครับและเมื่อนิสิตนะฮะได้ทำการนำข้อมูลมาลงใน SPSS พร้อมกำหนดตัวแปรได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่าลืมเซฟไฟล์นะครับ โดยการมาที่เมนูไฟล์นะครับ แล้วก็กด Save As นะครับ ให้นิสิตตั้งชื่อนะครับไฟล์ให้เรียบร้อยนะครับ อย่างเช่นครูตั้งชื่อว่า data นะฮะ ศูนย์สอง นะครับ ครูก็ตั้งชื่อไว้ แล้วก็นะฮะเลือก Save as type คือ .sav ตรงนี้นะครับ ก็กด Save นะครับอ่านะฮะถ้าเป็น .sav เราก็จะเปิดในโปรแกรม SPSS ได้นะครับ เมื่อกด Save เสร็จนะฮะมันจะขึ้นเป็นหน้าต่าง Output ขึ้นมา ซึ่งไม่ว่าเราจะทำการประมวลผลหรือเซฟอะไรใดๆก็ตามนะครับ ทุกอย่างในโปรแกรมนี้มันจะขึ้นมาในหน้าต่าง Output นะฮะแล้วก็จะขึ้นเรียงลำดับลงมาเรื่อยๆนะครับ เราสามารถเลือกเซฟนะครับ Output เอาไว้ใช้ในการรายงานผล หรือถ้าเราไม่เอาเราก็กดปิดหน้าต่าง Output นะฮะไม่เซฟนะฮะหน้าต่าง Output ก็จะหายไป แต่ตัวหน้าต่างของโปรแกรมก็ยังคงอยู่นะครับคราวนี้ก่อนที่เราจะไปประมวลผลหรือง่ายๆเลยก่อนจะไปเก็บข้อมูลทุกครั้งด้วยซ้ำนะครับ อย่างที่สอนไปในห้องคือเราจำเป็นต้องนะครับหาอะไรครับทดสอบความตรงแล้วก็ความน่าเชื่อถือของแบบสอบถามของเรานะครับ ซึ่งความตรงนะฮะที่เราทดสอบกันบ่อยๆนะฮะที่นิยมในเชิงสังคมศาสตร์ก็คือการใช้วิธีการตรวจสอบสามเส้าหรือ ไอ โอ ซี นะครับ แต่ว่าถ้าการทดสอบความน่าเชื่อถือนะครับหรือ reliability ตรงนี้นะครับ ในการวิจัยของทางนิเทศศาสตร์เนี่ยเราจะนิยมใช้นะฮะวิธีการหาค่า Cronbach Alpha นะครับหรือเป็นหนึ่งในวิธีวัดความสอดคล้องภายในโดยใช้สถิตินะครับนะฮะซึ่งค่าที่ยอมรับก็แล้วแต่กำหนดแต่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่มากกว่า ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ หรือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับซึ่งวิธีการก็ไม่ยากนะครับ นั่นก็คือว่าให้เราเนี่ยนะครับไปนำแบบสอบถามเนี่ยไปเก็บกับประชากรนะครับอ่าสามสิบ คนนะครับ ซึ่งมีลักษณะเนี่ยเป็นประชากรเลยแต่ว่าไม่ใช่ประชากรนะฮะแล้วเราก็นำมาอ่านะฮะเอาข้อมูลมาลงไว้ใน SPSS ให้เรียบร้อย สามสิบ คนนะฮะเป็นขั้นต่ำนะฮะเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการประมวลผลโดยนะฮะไม่ว่าจะประมวลผลอะไรก็ตามนะครับ เมนูที่เราจะประมวลผลนั่นก็คือว่าจะต้องมาที่ตรงนี้ครับ เมนู Analyze นะครับเนี่ยก็จะมีตัวให้เราประมวลผลเยอะแยะเลย แต่ว่าในการหาความน่าเชื่อถือนะฮะเราจะต้องมาที่ Scale ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้เลย Reliability Analysis นะฮะอ่าซึ่งเราก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเอาทุกข้อนะครับไปวัดเนื่องจากว่าข้อที่เป็นคำถามคัดกรอง หรือคำถามเชิงนะฮะประชากรเบื้องต้นข้างบนอาจจะไม่จำเป็นก็ได้นะครับ ครูก็จะเลือกข้อที่เป็นสเกลนะฮะที่เป็นแบบสอบถามในตอนที่สองนะฮะเป็นต้นไปที่เราจะนำไป นะฮะทำการวิเคราะห์ข้อมูลนั่นก็คือว่าตั้งแต่ ข้อนี้นะครับ เรื่องของการส่งข้อความติดต่อนะฮะไปจนถึงข้อสุดท้ายคือระยะเวลานะฮะครูกด Shift แล้วก็กดข้อสุดท้ายนะฮะแล้วครูก็ add โดยการกดลูกศรเข้าไปด้านขวาตรงนี้นะฮะเรียบร้อยนะฮะข้อไหนเราไม่เอาเราก็อาจจะกดเนี่ยแล้วก็ back กลับไปเงี้ยมันก็จะกลับไปด้านนี้คือเราไม่เอา แต่ถ้าจะเอากลับไปใส่ก็กดแล้วก็อ่าให้มาด้านนี้นะครับ เสร็จแล้วเลือกอะไรครับ เราเลือกเมนูตรงนี้เลือกเป็น Alpha นะฮะ มันจะตั้ง default ไว้แล้วเนาะนะฮะ กดที่ statistic ต่อนะครับ ตัวที่สำคัญที่ต้องเอาคืออะไรบ้างนั่นก็คือว่านะเราควรเลือกตัวนี้นะครับ สาม ตัว item scale scale if item is deleted นะฮะ หรือว่า correlation นะฮะ เลือกแค่ สี่ ตัวตรงนี้พอที่เหลือตั้ง default ไว้นะฮะ แล้วก็กด continue นะฮะ แล้วกดโอเคนะครับ หน้าต่าง output จะขึ้นใหม่อีกครั้ง และจะพบว่ามีตาราง reliability ขึ้นมามากมายนะครับ ตรงนี้นะฮะ เคส สามสิบ เคส ร้อยเปอร์เซ็นต์แสดงว่าไม่ได้มีตัวไหนที่มีความผิดพลาดนะครับ ไล่ลงมาตารางที่สำคัญคือตารางตรงนี้ครับ คือ reliability statistic จะเห็นว่าค่า Cronbach Alpha ของเราได้สูงถึงจุดเก้าสองหก นั่นหมายถึงความนะฮะสอดคล้องภายในของเรานะฮะความน่าเชื่อถือของแบบสอบถามเราใน หกสิบเจ็ด ข้อตรงนี้นะครับอยู่ในระดับที่สูงเลยแหละ คือเกินจุดเจ็ดศูนย์หรือจุดเจ็ดห้านะฮะไปเยอะเลย ดังนั้นแบบสอบถามของเราก็ถือว่ามีความน่าเชื่อถือนำไปเก็บข้อมูลได้นะครับ ดูตัวนี้นะ ส่วนตัวกลางเนี่ยที่เป็น on standardized item เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะไม่ได้แตกต่างกันมากกับค่าตรงนี้นะครับ มันก็คือว่าถ้าจะแตกต่างกันมากก็คือว่าแต่ละข้อในแบบสอบถามของเรานั้นมีความแปรปรวนหรือค่าความเบี่ยงเบนมาตรฐานต่างกันมากเกินไป ค่าตรงนี้ก็จะมีความแตกต่างกัน แต่ถ้าเกิดว่าโดยรวมแล้วมันก็จะมีความใกล้เคียงกัน เอาเป็นว่ามากกว่า จุดเจ็ดศูนย์ หรือมากกว่า จุดเจ็ดห้า ถือว่าเป็นอันใช้ได้ครับ ก็เซฟผลไว้ได้เลยนะครับ